ถึงซีรีส์วายเรื่องแรกของเราเป็นยังไงบ้าง
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นตื่นเต้นเลยเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ ก็เป็นอีก step หนึ่งในการทำงานแล้วก็รู้สึกรู้สึกใหม่มากเขารู้สึกไม่ต่างกับเหมือนเล่นละครเรื่องแรกเลยจริงจริง
คิดนานไหมคะกว่าจะรับเล่นเรื่องนี้
จริงจริงปรึกษากับทางผู้จัดการนะครับพี่เบิ้มแล้วก็ปรึกษากับคนรอบข้างหลายๆคนนะครับทั้งทีมงานทางทีมหลังบ้านผมอะไรเงี้ยครับก็ใช้เวลาตัดสินใจเพราะว่าสำคัญที่สุดเลยไม่ว่าจะตัดสินใจเรื่องอะไรที่จริงอะผมไม่ได้ตัดสินใจเพราะว่าอันนี้คือเรื่องแบบความรักแบบนี้อันนี้คือเรื่องแบบซีรีส์วายไม่เกี่ยวฮะมันอยู่ที่ว่าเรื่องบท บทเรื่องนี้แล้วก็ production ที่สำคัญเลยคือ production เนี่ยน่าสนใจแล้วก็ที่สำคัญที่วันนี้ยังไม่มีใครพูดถึงไปเลยนะครับว่าจริงๆซีรีส์ซีรีส์เรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องที่ชูเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วยนะครับเพราะ base หลักเราจะไปถ่ายที่พัทยานะฮะในมุมที่ชาวต่างชาติไม่ได้เห็นเพราะว่าเวลาเราพูดถึงคำว่าพัทยาเนี่ยมันจะมีภาพบางอย่างของของของนักท่องเที่ยวหรืออะไรก็ตามนะฮะเราจะพาไปดูอีกมุมหนึ่งนะครับที่จะทำให้ อยากจะทำให้พัทยาขึ้นมา popular ในมุมมุมการการท่องเที่ยวในอีกมุมหนึ่งด้วย
ในเรื่องนี้ character เราเป็นยังไง
character เป็นจิตแพทย์นะครับแล้วก็เป็นจิตแพทย์ที่รักการปั่นจักรยานแล้วก็มีร้านจักรยานอยู่ที่บ้านทำกับพี่น้องสามคนนะฮะเบื้องต้นประมาณนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็จะมี ผู้ชายคนหนึ่งนะครับผมที่เราไปบังเอิญเจอแล้วก็ทำให้เข้ามาในชีวิตเรานะฮะซึ่งผมหลักๆเลยคือผมสงสัยมากว่าเอ๊ะทำไมผู้ชายคนนี้เราถึงถูกเนื้อต้องตัวเขาไม่ได้แม้กระทั่งเข้าใกล้ยังลำบากเลยซึ่งไม่ค่อยเคยเจอในในในโลกในชีวิตจริงนะครับในซีรีส์เราก็เลยต้อง อยากจะรู้ให้ได้ว่า ทำไมเขาถึงเป็นแบบนั้น ครับผม
บทจิตแพทย์ยากไหมคะเราต้องไปแบบไป ที่ไป research อะไรอย่างนี้ไหม
ยากนะยากนะถึงถึงผมจะเคยเล่นรับบทเป็นเป็นหมอเป็นอะไรมาแล้วแต่ว่าแต่ละเรื่องก็ใช้การทำการบ้านไม่เหมือนกันนะครับผมก็ก็อยู่ตอนนี้อยู่ในช่วงเวิร์กช็อปในช่วงกำลัง research อยู่ว่าแบบอ่ะจิตแพทย์นี่การทำงานเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ยตามตามสไตล์ผมเวลาจะผมจะรับภาพยนตร์ละครสักเรื่องนึงเนี่ยผมจะชอบเข้าไปเห็นชีวิตจริงๆเขาเข้าไปเรียนรู้เพราะจริงๆแล้วบางทีเนี่ยพอบอกว่าเป็นจิตแพทย์เนี่ยเราก็ไม่ต้อง สร้างอะไรของความเป็นจิตแพทย์นะแค่เรา believe ว่าเราเป็น แค่นั้นถ้าจะเพียงพอแล้วครับสำหรับผม
อย่างครอบครัวว่ายังไงบ้างคะพอเวลาเราบอกว่าเราจะรับเล่นวายอะไรอย่างเงี้ยพ่อแม่ว่าไง
โอ้ครับ <laughs> ที่บ้าน happy อยู่แล้วครับขอให้เป็นให้เป็นการแสดงแล้วก็เป็นการแบบเขารู้ว่าเขารู้ว่าทุกงานที่ผมรับเนี่ยผมรับเพราะว่าเป็นเป็นความสุขของผมในการทำงานไม่ว่าจะแบบงานไม่ว่าผมไม่เคยแยกเลยว่าอันนี้จะเป็นแบบว่าเป็นละครอันนี้จะเป็นแบบซีรีส์วายทุกอย่างคือ หลังกล้องนะห้าสี่สามสองหนึ่งผม enjoy หมดแค่นี้เขาโอเคแล้วครับ
แล้วเรากลัวไหมคะว่าแฟนๆจะติดภาพว่าแบบอ่าเราเป็นแบบซีรีส์วายไปแล้วไปกลับไปเล่นแบบเดิมคนอาจจะไม่เชื่อในบทอะไรอย่างเงี้ย
โหถ้าเกิดไปถึงขั้นว่าแฟนๆติดภาพได้เนี่ยแสดงว่าซีรีส์นี้ของผม ผมทำได้ประสบความสำเร็จนะผมผมผมตีโจทย์ได้สำเร็จถ้าไปถึงจุดนั้นได้ผมขอน้อมรับไว้เลยดีกว่าครับ
เราคาดหวังยังไงบ้างกับเรื่องนี้
ก็อยากให้อยากให้ผู้ชมสนุกอะครับจริงๆไม่ได้มีไม่ได้มีความคาดหวังที่แบบว่าเราจะต้องไปถึงเป้านั้นอะไรอย่างเงี้ยให้ได้นะครับคือพื้นฐานเลยก็คือขอให้ ทุกวันที่เราไปเนี่ยเราสนุกกับการถ่ายทำและทุกวันที่มัน on air ออกไปในช่องทางใดก็ตามเนี่ยผู้ชมดูแล้วเขาแบบเขามีความสุขเราได้ให้ความสุขกับคนน่ะ ผมแค่นั้นผมนั่นคือเป้าหมายละเพียงพอแล้วครับ
เมื่อก่อนเราเล่นคู่กับผู้หญิงพอมาเล่นกับผู้ชายมันมีเขินมันมีอายอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขินนะจริงๆแล้วอ่ะถ้าเกิดใครรู้จักผมและสนิทกันจะรู้ว่าผมเป็นคนที่ผมสนิทกับผู้ชายนะ กับผู้หญิงเนี่ยผมจะแบบเขินๆนะแต่กับผู้ชายผมจะแบบ อ่ามันมีความ ใกล้ชิดอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยแล้วพอมาเล่นซีรีส์อะไรแบบเนี้ยผม ผม get ได้ได้เร็วมากอะ ต้องไปรอดูในเรื่องครับ
ก็คือเวิร์กช็อปมาแล้วก็คือสบายใจเลย
สบายมากลื่นแล้วก็สนุกมากครับ
แล้วนอกจากซีรีส์เรื่องนี้มีเรื่องอื่นอีกไหมคะ
ก็ยังมีละครทางช่องสามนะครับผมที่ถ่ายจบไปแล้วนะฮะเรื่องเหนือพรหมลิขิตนะครับผมแล้วก็มีละครที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับอยู่ขั้นตอนการถ่ายทำผมก็เดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับผมทางช่องสาม
ก็เรียกว่าคิวแน่นเลยตอนนี้
ตอนนี้ก็ก็แน่นนิดนึงครับ
ณตอนนี้ดารามันมีผลเกี่ยวกับการรับงานอะไรเงี้ยทางพี่มาสุเองอ่ะมีวิธีการรับงานหรือสกรีนงานยังไงบ้าง
จริงๆแล้วอย่างอย่างสไตล์ผมอย่างเงี้ยผมจะเป็นด่านสองด่านแรกของผมก็คือเป็นผู้จัดการนะครับผมเพราะว่าสุดท้ายแล้วผมก็เชื่อว่านักแสดงหน้าที่หลักจริงๆคือเราเราเรามีทีมหลังบ้านหรือเป็นผู้จัดการที่คอยสกรีนงานให้เราแล้วเขาถ้าเกิดเขาเขาโอเคงานนี้เหมาะสมกับเรานะ น่าน่าสนใจนะน่าลองผมจะ believe ไปเลยผมจะเชื่อเขาแล้วผมก็จะทำหน้าที่ของผมหน้าที่ของผมคือไปกองถ่าย ดูแลตัวเองแล้วก็ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเราทำซีนนั้นๆให้สำเร็จแล้วส่งความสุขของเราอ่ะไปให้ถึงคนดูผ่านหน้าจอให้ได้แค่นี้ผมโอเคแล้วครับ
ตั้งแต่รับงานมาเคยมีปัญหาอะไรไหม
ไม่เคยเลยเชื่อตอบไปทันทีเลยว่าไม่ไม่เคยเลยผมแบบ ทุกวันที่ผมไป ไปกองถ่ายเหมือนผมไปเหมือนผมไปเล่นกีฬาเหมือนผมไปอะไรผมผมสนุกกับการเล่นกีฬาไงการที่ผมไปกองถ่ายผมรู้สึกสนุกอย่างนั้นอ่ะไม่เคยมีปัญหาเลยครับ
และอีกอย่างหนึงก็คือทีมหลังบ้านเราก็ดีด้วย
ใช่ทีมหลังบ้านดีด้วยครับไม่ว่าจะทางผู้ใหญ่ต่างๆของทางเราทุกคนแบบ support เราดีมาตลอดแล้วมันทำให้ทุกอย่างผมมันมีแต่ความแบบความสุขความสนุกอ่ะจริงๆครับ
สุดท้ายแล้วฝากผลงานหน่อย
ครับผมก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Love Like a Bike ปั่นไปให้ถึงรักนะครับผมเป็นซีรีส์ที่ น่ารักมากครับไว้ของเรื่องนี้จะอยู่กันแต่ในแบบชายหาดทะเล ร้านคาเฟ่ริมทะเล ผมซึ่งเป็นจิตแพทย์ไปพบกับผู้ชายแปลกๆคนหนึ่งที่เราถูกเนื้อต้องตัวเขาไม่ได้แล้วเราจะพยายามจะ ทำอะไรที่เราจะต้องค้นหาให้เจอว่าผู้ชายคนนี้ทำไมเราเป็นอย่างนั้นและเกิดความใกล้ชิดขึ้นก็เดี๋ยวรอชมครับเรื่องนี้น่าสนใจมากครับ
เรื่องนี้คิดว่าแฟนๆจะได้ไปตามรอยไหมคะ
อะไรนะครับ
แฟนๆจะได้ไปตามรอย
แน่นอนแน่นอนเพราะว่าเพราะว่า ได้แอบเห็นและเห็น location ที่ทีมงานแล้วก็เขาทำกันมาแล้วนะครับผมหลักๆเลยจะเป็นเป็นที่สวยๆสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบ ผมเชื่อว่าทีมงานทุกคน ตั้งใจที่จะเลือกที่นั้นเพื่อทำให้คนอยากไปตามรอยด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีแต่แบบความสิ่งสบายตาสบายใจแล้วก็สิ่งสวยงามแน่นอนครับ